สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหาที่ทุกคนเจอ แต่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม ที่ทำให้คนไทยยุคนี้เชื่อว่า ดินเผาสามารถช่วยชีวิตได้ จริงๆ แล้วมีสาเหตุลึกซึ้งกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่การขาดการศึกษา แต่มันเป็นระบบผลิตคนไม่คิด ที่แฝงตัวมาในรูปแบบของความศรัทธามากกว่า ห้าร้อย ปี วันนี้เราจะเจาะลึกถึงรากเหง้า และแนวทางการแก้ไขที่แท้จริง เมื่อคุณรู้แล้ว มันจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องพระเครื่องของคุณโดยสิ้นเชิง พระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือ เมื่อไหร่คนโง่จะหยุดเชื่อว่าดินเผาช่วยชีวิตได้ ผมจะถามตรงๆครับ ทำไมในประเทศที่มีวัด สี่หมื่น วัด มีพระสามแสนองค์ มีพระเครื่องหมื่นล้านเหรียญ แต่กลับเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันสูง ความเหลื่อมล้ำสูง ปัญญาเฉลี่ยต่ำ คำตอบคือ เพราะเราเข้าใจผิดเรื่องพุทธคุณมาตั้งแต่ต้น การเปิดโปงความจริงจากพุทธคุณแท้สู่ความเชื่องมงาย พุทธคุณในพระไตรปิฎกคืออะไรครับ พุทธคุณแท้ๆมีสามประการ หนึ่ง พุทธคุณเท่ากับคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า คือปัญญา เมตตา และความบริสุทธิ์ สอง ธรรมคุณเท่ากับคุณสมบัติของธรรม คือการเป็นเครื่องนำไปสู่การดับทุกข์ สาม สังฆคุณเท่ากับคุณสมบัติของสังฆะ คือการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง แล้วความเชื่อเรื่องพระเครื่องที่มีในไทยสอนอะไร คงกระพันชาตรี ป้องกันอาวุธ แคล้วคลาดปลอดภัย ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เมตตามหานิยม ค้าขายเจรจา ป้องกันคุณไสย เวทมนต์ต่างๆ เห็นไหมครับ จากการพัฒนาตนเองด้วยปัญญา กลายเป็นการพึ่งพาวัตถุด้วยความหวัง นี่คือการเปลี่ยนผู้ปฏิบัติธรรมให้กลายเป็นผู้บริโภคของขลัง การวิเคราะห์เชิงลึก ห้า ระบบที่สร้างตลาดพระเครื่อง ระบบที่หนึ่ง ระบบขายความกลัว ลองดูสิครับ พระเครื่องทุกเหรียญขายด้วยการสร้างความกลัว กลัวตาย ต้องมีพระคงกระพันชาตรี กลัวยากจน ต้องมีพระเมตตามหานิยม กลัวคนเกลียด ต้องมีพระป้องกันคุณไสย กลัวอุบัติเหตุ ต้องมีพระแคล้วคลาด คำถาม พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่ด้วยความกลัว หรือให้เราเอาชนะความกลัวด้วยปัญญา ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่เคยมีการสอนให้พึ่งพาวัตถุใดๆเป็นที่พึ่ง ระบบที่ สอง ระบบสร้างการพึ่งพิง พระเครื่องสร้างลูกค้าประจำอย่างไร ขั้นตอนที่ หนึ่ง เสนอ solution ง่ายๆ ปัญหายุ่งยาก เท่ากับแค่ใส่พระเครื่อง ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ต้องพัฒนาทักษะ ไม่ต้องแก้ไขพฤติกรรม ขั้นตอนที่ สอง สร้างการพึ่งพิงเรื้อรัง พระเครื่องไม่ได้ผล เท่ากับผิดที่ความศรัทธาไม่แรง ต้องหาพระเครื่องที่แรงกว่า องค์ที่ใหม่กว่า พระที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า ขั้นตอนที่ สาม กับดักไม่มีทางออก ยิ่งซื้อมาก ยิ่งไม่กล้าไม่เชื่อ เพราะเสียเงินมามาก ยิ่งเชื่อมาก ยิ่งไม่กล้าใช้เหตุผล เพราะกลัวบาป ผลลัพธ์คือ คนที่ใส่พระเครื่องมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี กลับไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเลย นอกจากความหลงใหล
ระบบที่ สาม ระบบหลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาจริง เมื่อคนเจอปัญหา พระเครื่องสอนให้ แทนที่จะวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา ให้ไปหาพระเครื่องที่เก่งกาจกว่า แทนที่จะพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา ให้เพิ่มจำนวนพระเครื่องที่ใส่ แทนที่จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของโลกแห่งความจริง ให้เชื่อในกฎเกณฑ์ของโลกแห่งเวทมนต์คำถาม ถ้าพระเครื่องช่วยแก้ปัญหาได้จริง ทำไมคนที่ใส่พระเครื่องหลายองค์ที่สุด กลับมีปัญหามากที่สุด ระบบที่ สี่ ระบบรองรับการโกหก พระเครื่องสร้างวัฒนธรรมการโกหกตัวเองอย่างไร Confirmation bias คือ สร้างอคติเพื่อยืนยันความเชื่อตนเองกับการไม่ยอมรับวิทยาศาสตร์ จำเฉพาะเรื่องที่ได้ผล ลืมเรื่องที่ไม่ได้ผล ใส่พระเครื่องแล้วสอบผ่าน เครดิตให้พระเครื่อง ใส่พระเครื่องแล้วสอบตก ความผิดของตัวเอง Survivorship bias เป็นอคติทางความคิดเกี่ยวกับสถิติของการอยู่รอด เห็นเฉพาะคนที่รอด ไม่เห็นคนที่ไม่รอด คนที่ใส่พระเครื่องแล้วไม่เจออุบัติเหตุ เล่าเรื่องให้ฟัง คนที่ใส่พระเครื่องแล้วตาย ไม่มีปากเล่า Post hoc fallacy คือ การเอาลำดับเวลามาแทนเหตุและผล แค่สิ่งหนึ่งเกิดก่อน ไม่ได้แปลว่าเป็นสาเหตุของอีกสิ่งหนึ่ง สับสนระหว่างเหตุและผล มีเหตุการณ์ดีเกิดขึ้นหลังใส่พระเครื่อง สรุปว่าพระเครื่องเป็นสาเหตุ ระบบที่ ห้า ระบบปิดการคิดวิเคราะห์
พระเครื่องใช้เทคนิค Sacred Shield หรือเกราะศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีคนตั้งคำถาม อย่าใช้เหตุผลกับเรื่องศักดิ์สิทธิ์ การสงสัยพระเครื่องเป็นบาป คนมีศรัทธาจะเข้าใจเอง นี่เป็นเรื่องลึกลับ วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ ผลลัพธ์ทำให้คนหยุดใช้ปัญญาวิเคราะห์ และยอมรับสิ่งที่ไม่มีหลักฐานเป็นความจริง
กรณีศึกษาเปิดโปง คนที่ใส่พระเครื่องมา สามสิบ ปี แต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย ให้ผมเล่าเรื่องจริงที่เจอ คุณลุงสมชาย นามสมมุติ อายุ ห้าสิบแปด ปี แท็กซี่มาวิน ใส่พระเครื่องมา สามสิบ ปี เขามีพระเครื่อง หลวงพ่อโสธร แคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ทวด เมตตามหานิยม พระนเรศวร คงกระพันชาตรี หลวงพ่อคูณ ป้องกันคุณไสย รวม สิบห้า องค์ ราคารวม สองแสน บาท แต่ในช่วง สามสิบ ปี เขาเจออะไรบ้าง เจอรถชนสามครั้ง เขาบอกว่าถ้าไม่มีพระเครื่อง ตายแล้ว รายได้ไม่เพียงพอ ต้องกู้นอกระบบ เมียหนีไปกับคนอื่น เขาไปขอพรให้กลับมา แต่ไม่กลับมา ลูกเรียนไม่จบ ไปเสพยาเสพติด ตัวเขาเองเป็นโรคความดันสูง เบาหวาน คำถาม พระเครื่องสิบห้าองค์ ช่วยเขาอย่างไร เขายังคิดว่าถ้าไม่มีพระเครื่อง ชีวิตจะแย่กว่านี้มาก นี่คือตัวอย่างของความหลงไหลแบบเรื้อรัง ที่พระเครื่องสร้างขึ้น เดี๋ยวก่อน เคยเจอแบบนี้ไหม คนที่คุณรู้จัก ที่ใส่พระเครื่องจนเต็มคอ แต่ชีวิตยังมีปัญหาเรื้อรัง ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เพราะจะอธิบายว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นปัญหาระดับชาติ
การวิเคราะห์ลึก ทำไมพระเครื่องถึงเป็นภัยต่อการพัฒนาประเทศ มิติทางจิตวิทยา สร้าง learned helplessness learned helplessness คือสภาวะที่คนเรียนรู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ จึงหยุดพยายาม พระเครื่องสร้าง learned helplessness อย่างไร หนึ่ง สอนให้เชื่อว่า โชคชะตาสำคัญกว่าความพยายาม ความสำเร็จขึ้นกับพระเครื่องไม่ขึ้นกับทักษะ ความล้มเหลวเกิดจากกรรม ไม่ใช่จากการไม่เตรียมตัว สอง สอนให้เชื่อว่า การพึ่งพิงดีกว่าการพึ่งตัวเอง ปัญหาเกิด ไปขอพร แทนที่จะวิเคราะห์สาเหตุ ต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไปใส่พระเครื่อง แทนที่จะพัฒนาทักษะ สาม สอนให้เชื่อว่า ความเชื่อสำคัญกว่าความรู้ศรัทธาได้ผลกว่าการศึกษา การขอพรได้ผลกว่าการวางแผน มิติทางวิทยาศาสตร์ ขัดแย้งกับหลักฟิสิกส์ วิทยาศาสตร์บอกเราว่ากฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน วัตถุที่อยู่นิ่งจะอยู่นิ่งต่อไป เว้นแต่จะมีแรงภายนอกมากระทำ วัตถุที่เคลื่อนที่จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่ เว้นแต่จะมีแรงภายนอกมากระทำ คำถาม พระเครื่องที่ผลิตจากดิน ปูน กาว สีย้อม จะสร้างแรงภายนอกอย่างไร เพื่อเปลี่ยนทิศทางของกระสุน กฎการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานไม่สามารถสร้างขึ้นหรือทำลายได้ แต่สามารถเปลี่ยนรูปได้เท่านั้น คำถาม พระเครื่องมีอำนาจเหนือธรรมชาติจริง ทำไมนักวิทยาศาสตร์ไม่นำมาศึกษาเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี พระเครื่องไม่ใช่สิ่งที่ช่วยพัฒนาประเทศเรา แต่เป็นตัวบอกให้รู้ว่า คนไทยเราอ่อนแอแค่ไหน
มิติทางผลกระทบต่อสังคม หนึ่ง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ตลาดพระเครื่องมีมูลค่าหลักหมื่นล้านบาทต่อปี เงินเหล่านี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ผลิตภาพให้กับประเทศ แทนที่จะลงทุนในการศึกษา การฝึกอบรม การพัฒนาทักษะ คนเอาไปซื้อพระเครื่อง สอง ผลกระทบต่อการศึกษา เด็กเรียนรู้ว่าพึ่งพระเครื่องได้ผลกว่าพึ่งการเรียน สำคัญกว่าคือเรียนรู้ที่จะไม่ใช้หลักฟิสิกส์ เหตุผล ตรรกะ กลายเป็นคนที่เชื่อง่าย หลงเชื่อได้ง่าย สาม ผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ประเทศที่เชื่อว่าของขลังสำคัญกว่าวิทยาศาสตร์ จะพัฒนาได้อย่างไร คนที่เชื่อว่าโชคชะตาสำคัญกว่าความพยายาม จะมีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองไหม
นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกม ความจริงจากพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการบูชาพระเครื่องหรือไม่ คำตอบคือ ไม่เคย ในพระไตรปิฎกทั้ง สี่สิบห้า เล่ม ไม่มีคำสอนใดที่บอกให้บูชาหรือพึ่งพาวัตถุใดๆ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้บูชาคือ หนึ่ง พระพุทธคุณ คุณธรรมของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นแบบอย่าง สอง ธรรมคุณ หลักการสอนเพื่อนำไปปฏิบัติ สาม สังฆคุณ ชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรม รอก่อน ยังมีอีกหนึ่งอย่าง พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนเกี่ยวกับการหาเลี้ยงชีพของพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์ไม่ควรเกี่ยวข้องกับ การค้าขาย การหาเงิน การทำสิ่งของเพื่อขาย คำถามคือ แล้วทำไมพระในไทยถึงขายพระเครื่อง พระเครื่องส่วนใหญ่ในไทยผลิตโดย สำนักสงฆ์ฝ่าฝืนพระวินัย วัด ใช้ชื่อวัดรับประกัน พระสงฆ์ร่วม ปลุกเสก เพื่อเพิ่มมูลค่า นี่เป็นการฝ่าฝืนพระวินัยอย่างชัดเจน
การปฏิวัติความคิด จากคนเชื่อพระเครื่องเป็นคนเข้าใจธรรมะ ขั้นที่หนึ่งเปลี่ยนคำจำกัดความพุทธคุณ จากพุทธคุณเท่ากับพลังวิเศษในวัตถุ เป็นพุทธคุณเท่ากับคุณธรรมที่เราพัฒนาในตัวเอง จากบูชาพระเครื่องเป็นบูชาพุทธคุณโดยการเลียนแบบพระพุทธเจ้า จากขอพรเป็นสร้างเหตุด้วยการปฏิบัติธรรม ขั้นที่สองเปลี่ยนวิธีคิดเมื่อเจอปัญหา เมื่อเจอปัญหาสุขภาพ เก่า ไปหาพระเครื่องป้องกันโรค ใหม่ วิเคราะห์สาเหตุของโรคแล้วแก้ที่ต้นเหตุ เมื่อเจอปัญหาการเงิน เก่า ไปหาพระเครื่องเรียกทรัพย์ ใหม่ วิเคราะห์รายรับรายจ่าย พัฒนาทักษะการทำงาน เมื่อเจอปัญหาความสัมพันธ์ เก่า ไปหาพระเครื่องเมตตามหานิยม ใหม่ เรียนรู้ทักษะการสื่อสาร การรับฟัง การแสดงความเข้าใจ ขั้นที่สาม เปลี่ยนการใช้เงิน แทนที่จะซื้อพระเครื่อง หนึ่งหมื่น บาท ให้ใช้เงินนั้นพัฒนาตัวเอง สองพัน บาท ซื้อหนังสือ คอร์สออนไลน์ สามพัน บาท ไปอบรมทักษะใหม่ๆ สองพัน บาท ตรวจสุขภาพบำรุงร่างกาย สองพัน บาท ลงทุนในอุปกรณ์ที่ช่วยทำงาน หนึ่งพัน บาท บริจาคให้องค์กรการกุศลที่ทำงานจริง คำถาม สิบ ปีข้างหน้า วิธีไหนจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริง ขั้นที่สี่ เปลี่ยนแหล่งอ้างอิง แทนที่จะฟังคนขายพระเครื่องเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ ให้อ่านพระไตรปิฎกด้วยตัวเอง แทนที่จะดูช่อง YouTube ที่เล่าเรื่องของขลัง ให้ศึกษาจิตวิทยา วิทยาศาสตร์ ปรัชญา แทนที่จะเชื่อเพราะคนอื่นเล่าให้ฟัง ให้ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และเหตุผลเป็นเครื่องตัดสิน
ตัวอย่างการเปรียบเทียบ ชีวิตของคนที่เลิกเชื่อพระเครื่อง versus คนที่ยังเชื่อ
กรณีที่ หนึ่ง คุณพ่อสมศักดิ์ versus คุณพ่อสมหวัง อายุ สี่สิบห้า ปี คุณพ่อสมศักดิ์เลิกเชื่อพระเครื่องมา ห้า ปี เงินที่เคยซื้อพระเครื่อง ห้าหมื่น บาทต่อปี เอาไปลงทุนกับการศึกษา เวลาที่เคยไปวัดขอพร เอาไปเรียนภาษาอังกฤษ หาความรู้ทางอินเทอร์เน็ต เพื่อมีทักษะใหม่ๆ แทนที่จะพึ่งพระเครื่องคงกระพันชาตรี ซื้อประกันสุขภาพและประกันชีวิต ผลลัพธ์ เลื่อนตำแหน่งเป็น General Manager เงินเดือนเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อสมหวังยังเชื่อพระเครื่อง ใส่พระเครื่อง ยี่สิบ องค์ มูลค่า สามแสน บาท ไปวัดขอพรทุกสัปดาห์เมื่อมีปัญหา เชื่อว่าพระเครื่องจะช่วยให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ผลลัพธ์ ห้า ปีผ่านไปยังอยู่ตำแหน่งเดิม เงินเดือนเดิม ปัญหาเดิม เดี๋ยวก่อน เคยเจอแบบนี้ไหม คนที่คุณรู้จักที่หยุดพึ่งพาของขลัง แล้วหันมาพึ่งพาตัวเอง ชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
กรณีที่ สอง น้องแนน versus น้องนิด อายุ ยี่สิบแปด ปี น้องแนนไม่เชื่อพระเครื่อง ต้องการมีแฟน เรียน Communication Skills หรือทักษะการสื่อสาร Emotional Intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ ต้องการเงิน พัฒนา Digital Skills ขายของออนไลน์ ต้องการสุขภาพดี ออกกำลังกาย กินอาหารมีประโยชน์ ผลลัพธ์ มีแฟนที่เข้าใจกัน รายได้เสริมเดือนละ สามหมื่น บาท สุขภาพแข็งแรง น้องนิด เชื่อพระเครื่อง ต้องการมีแฟน ใส่พระเครื่องเมตตามหานิยม ต้องการเงิน ใส่พระเครื่องเรียกทรัพย์ ต้องการสุขภาพดี ใส่พระเครื่องป้องกันโรค ผลลัพธ์ ยังโสด รายได้เท่าเดิม สุขภาพไม่ดี เพราะไม่ได้ดูแลตัวเอง ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เพราะจะอธิบายทำไมการเลิกเชื่อพระเครื่อง ถึงเป็นการปลดปล่อยตัวเอง
การวิเคราะห์เชิงลึก ทำไมพระเครื่องถึงทำลายศักยภาพคน มิติทางจิตวิทยาการพัฒนา Locus of Control Theory ทฤษฎีความเชื่ออำนาจควบคุมตนเอง คือแนวคิดที่อธิบายว่า บุคคลมีความเชื่อว่าตนเองสามารถควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตได้ หรือเชื่อว่าเหตุการณ์ถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอกที่ตนควบคุมไม่ได้ คนแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง Internal locus of control เชื่อว่าความสำเร็จขึ้นกับตัวเอง มีแรงจูงใจสูงในการเรียนรู้ พยายามแก้ปัญหาด้วยตนเอง รับผิดชอบผลลัพธ์ของการกระทำ ผลลัพธ์ ประสบความสำเร็จในชีวิตสูงกว่า สอง External locus of control เชื่อว่าความสำเร็จขึ้นกับปัจจัยภายนอก แรงจูงใจต่ำในการพัฒนาตัวเอง มักโทษปัจจัยภายนอกเมื่อล้มเหลว พึ่งพาโชคชะตา ของขลัง คนอื่น ผลลัพธ์ ติดอยู่ในสภาพเดิมๆ ไม่พัฒนา คำถาม พระเครื่องสร้างคนประเภทไหน คำตอบ คนที่เชื่อว่าความสำเร็จขึ้นกับปัจจัยภายนอกอย่างชัดเจน
มิติทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม Opportunity Cost ต้นทุนการเสียโอกาส เมื่อเราเลือกทำสิ่งหนึ่ง เราต้องเสียโอกาสในการทำสิ่งอื่นไป ต้นทุนของการเชื่อพระเครื่อง เงิน แทนที่จะซื้อพระเครื่อง ลงทุนในการศึกษา ทักษะ สุขภาพ เวลา แทนที่จะไปขอพร เอาไปวางแผน ทำงาน เรียนรู้ พลังงานจิต แทนที่จะกังวลเรื่องของขลัง เอาไปโฟกัสแก้ปัญหาจริง ความเชื่อมั่น แทนที่จะพึ่งพระเครื่อง สร้างความมั่นใจจากการพัฒนาตัวเอง โอกาสที่หายไปจากการเชื่อพระเครื่อง สิบ ปี สามารถ เรียนจบปริญญาโท เก็บเงินซื้อบ้าน สร้างธุรกิจเล็กๆ พัฒนาทักษะการทำงานให้เชี่ยวชาญ มิติทางปรัชญาการศึกษา Fixed Mindset versus Growth Mindset Fixed Mindset ความคิดแบบตายตัว เชื่อว่าความสามารถเป็นเรื่องพรหมลิขิต เมื่อเจอปัญหา หาสิ่งภายนอกมาช่วย ไม่ชอบความท้าทาย เพราะกลัวล้มเหลว พระเครื่องเสริมสร้าง Fixed Mindset Growth Mindset ความคิดแบบเติบโต เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม เมื่อเจอปัญหา หาวิธีเรียนรู้และแก้ไข ชอบความท้าทาย เพราะเห็นเป็นโอกาสเรียนรู้ คำถามคือ คนประเภทไหนจะพัฒนาประเทศได้
รอก่อน ยังมีอีกหนึ่งอย่าง การวิเคราะห์ระบบธุรกิจพระเครื่อง ห่วงโซ่ธุรกิจที่ไม่มีใครเห็น ขั้นที่ หนึ่ง การผลิต โรงงานผลิตพระเครื่อง ใช้แม่พิมพ์เดียวกันผลิตหลักพันองค์ วัตถุดิบ ดินเหนียว ปูน สี กาว ราคาต้นทุนองค์ละ ห้าถึงยี่สิบ บาท ขั้นที่ สอง การปลุกเสก พิธีกรรม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ปลุกเสกพระเครื่อง หมื่น องค์ เพิ่มมูลค่าจาก ยี่สิบ บาท ทะลุ สองร้อยถึงสองพัน บาทต่อองค์ ผลตอบแทนจากการลงทุน เท่ากับ พัน ถึง หมื่นเปอร์เซ็นต์ภายในชั่วโมงเดียว ขั้นที่ สาม การตีราคา
อาจารย์สร้างเรื่องเล่า ประวัติ ปาฏิหาริย์ สื่อออนไลน์เผยแพร่ประสบการณ์ศักดิ์สิทธิ์ ราคาพุ่งขึ้นตามชื่อเสียง ขั้นที่ สี่ การจำหน่าย ตัวแทนจำหน่าย ร้านพระเครื่อง ตลาดออนไลน์ ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม แฝง การรับประกันผลโดยไม่มีหลักฐาน มูลค่าตลาดรวมประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี คำถาม ถ้าเงินจำนวนนี้เอาไปลงทุนในการศึกษา วิจัยพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร
แนวทางการแก้ไขหรือป้องกัน ระดับบุคคล หนึ่ง. การศึกษาตัวเอง อ่านพระไตรปิฎกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ศึกษาหลักจิตวิทยา วิทยาศาสตร์ ปรัชญา ฝึกใช้ critical thinking หรือทักษะการคิดอย่างมีเหตุผล และมีวิจารณญาณกับทุกข้อมูลที่ได้รับ สอง. การพัฒนาความเชื่ออำนาจควบคุมภายในตน เมื่อเจอปัญหา ถามว่า ฉันทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะถามว่า ใครจะช่วยฉัน เมื่อสำเร็จให้เครดิตความพยายามของตัวเองไม่ใช่โชคชะตา เมื่อล้มเหลว วิเคราะห์สาเหตุเพื่อปรับปรุง ไม่โทษกรรม สาม. การลงทุนอย่างชาญฉลาด เงินที่เคยซื้อพระเครื่อง ลงทุนในการพัฒนาตัวเอง เวลาที่เคยขอพร ใช้วางแผนและทำงาน พลังงานที่เคยกังวลเรื่องของขลัง โฟกัสแก้ปัญหาจริง ระดับสังคม หนึ่ง. การศึกษาในระบบ สอน critical thinking ตั้งแต่เด็ก เน้นวิธีการคิดแบบวิทยาศาสตร์ สอนให้แยกความเชื่อกับข้อเท็จจริง สอง. การปฏิรูปสถาบันศาสนา พระสงฆ์ต้องหยุดเกี่ยวข้องกับการขายพระเครื่อง เน้นการสอนธรรมะแท้ที่เน้นการพัฒนาปัญญา สร้างวัดที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ ไม่ใช่ศูนย์ขอพร สาม. การสร้างสื่อที่มีคุณภาพ สื่อที่เผยแพร่หลักวิทยาศาสตร์และเหตุผล เปิดโปงกลโกงและการหลอกลวงทางศาสนา สร้างเนื้อหาที่ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์
ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วสรุปทุกสิ่งที่พูดไป ประเด็นที่ หนึ่ง พระเครื่องไม่มีพื้นฐานในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้บูชาวัตถุ พุทธคุณแท้คือคุณธรรมที่เราพัฒนา ไม่ใช่พลังในของ การขายพระเครื่องขัดต่อพระวินัย ประเด็นที่ สอง พระเครื่องสร้างคนที่พึ่งพิงและไม่คิด สร้าง external locus of control หรือความเชื่ออำนาจการควบคุมภายนอกตน ลดแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง สร้างทัศนคติแบบดังเดิมหรือยึดติดอยู่ในกรอบเดิมๆ แทนกรอบความคิดที่เชื่อว่าความสามารถและสติปัญญาของมนุษย์นั้น สามารถพัฒนาได้ผ่านการเรียนรู้ การฝึกฝน และความพยายามอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ สาม พระเครื่องเป็นภัยต่อการพัฒนาประเทศ ทุนที่ควรไปพัฒนาคนไปซื้อของที่ไม่มีค่า สร้างคนที่เชื่อโชคชะตา มากกว่าความพยายาม ขัดแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์และเหตุผล
สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเลิกเชื่อพระเครื่อง ไม่ใช่การเลิกเชื่อพระพุทธเจ้า แต่เป็นการกลับมาเชื่อพระพุทธเจ้าที่แท้จริง
สิ่งที่อยากให้ทำหลังฟังคลิปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตื่นรู้ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองสำรวจตัวเอง คำนวณเงินที่เสียไปกับพระเครื่องในชีวิต ทำรายการ ปัญหาที่คุณเคยขอพรแก้ versus ปัญหาที่คุณใช้ความพยายามแก้ สังเกต อันไหนได้ผลดีกว่ากัน คำถามสำคัญ หลังจากใส่พระเครื่องมาหลายปี ฉันพัฒนาอะไรขึ้นบ้าง ขั้นตอนที่สอง การเรียนรู้ สัปดาห์ที่สามถึงหก ศึกษาพระไตรปิฎก อ่านจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น สัตตะเซ็นทรัล ดอท เน็ต เรียนรู้หลักจิตวิทยา เรื่อง Locus of Control Growth Mindset ฝึก Critical Thinking ถามคำถาม หลักฐานคืออะไร กับทุกสิ่งที่ได้ยิน ทดลอง เลิกพึ่งพระเครื่องในเรื่องเล็กๆดูว่าเกิดอะไรขึ้น ขั้นตอนที่ สาม การลงมือทำ สัปดาห์ที่ เจ็ด เป็นต้นไป Redirect การลงทุน เงินที่เคยซื้อพระเครื่อง ใช้พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนการตอบสนองต่อปัญหา จากไปขอพร ไปวิเคราะห์และแก้ไข สร้าง internal locus of control ทุกวันถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรเพื่อแก้ปัญหา แชร์ความรู้ เล่าให้คนใกล้ชิดฟัง อย่างอ่อนโยน ไม่โจมตี
เริ่มจากข้อไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือ เริ่มต้น การเลิกเชื่อพระเครื่องไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณหยุดพึ่งพระเครื่อง คุณจะเริ่มพึ่งตัวเอง เมื่อคุณหยุดขอพร คุณจะเริ่มสร้างเหตุ เมื่อคุณหยุดเชื่อโชคชะตา คุณจะเริ่มสร้างโชคชะตาด้วยมือตัวเอง นี่แหละ คือการเป็นพุทธศาสนิกชนแบบมีสมอง นี่แหละ คือการนำพระพุทธเจ้ากลับมาสู่พุทธศาสนา นี่แหละ คือการปฏิวัติตัวเองสู่ความเป็นอิสระ บอกในคอมเมนต์ว่าจะลองทำข้อไหนก่อน จะเริ่มศึกษาพระไตรปิฎกจริง ๆ จะหยุดซื้อพระเครื่องและเอาเงินไปพัฒนาตัวเอง จะฝึกแก้ปัญหาด้วยเหตุผลแทนการขอพร แชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอ เคยเชื่อพระเครื่องแล้วผิดหวังอย่างไร เคยแก้ปัญหาด้วยความพยายามแล้วได้ผลอย่างไร Subscribe เพื่อเรียนรู้เรื่องการปลดปล่อยตัวเองจากความเชื่องมงายเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่พร้อมเดินทางนี้ ยินดีต้อนรับสู่การเป็นคนไทยแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กล้าคิด กล้าถาม และกล้าพึ่งตัวเอง จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้า นี่คือ ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่สำหรับคนที่กล้าเผชิญความจริง